ของขึ้นโดนหาว่าโกหกท้องไม่มีพ่อลาล่าอาร์สยามตอบกลับดราม่ามีลูกดูแลน้องริชาร์ดไม่ห่างสงสารจับใจลูกคลอดก่อนกำหนดเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ต้องขอแสดงความยินดีเมื่อนักร้องดังอย่างลาล่าอาร์สยามก็ได้ประกาศต้อนรับลูกชายคนใหม่สมาชิกใหม่ของตระกูลโดยลาล่าอาร์สยามก็ได้โพสต์ระบุข้อความ 24/07/2565 วันเกิดของลูกชายแม่ลาล่าและแม่ผู้ให้กำเนิดล่าเป็นวันที่ดีที่วิเศษที่สุดยายและหลานเกิดวันเดียวกันของขวัญสุดล้ำค่าของฉันต้องบอกว่าร้อนระอุโลกโซเชียลเมื่อลาล่าอาร์สยามของขึ้นเจอดราม่าหลังประกาศมีลูกชายแต่ชาวเน็ตบางส่วนคอมเมนต์ไม่เคยเห็นท้องก่อนลาล่าอาร์สยามสวนกลับมีจุกโดยเธอนั้นได้ระบุข้อความร่ายยาวว่าคือบุคคลพวกนี้เป็นอะไรมากไหมคนอื่นเขาเข้ามาแสดงความยินดีกับการที่ลาล่าได้เป็นแม่และมีอีกหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิดคุณใช้คำว่าบีบน้ำตาไม่ใช่ลูกนางนางคงอยากมีลูกถามจริงเคยมีแม่ไหมเคยมีลูกไหมเคยรับผิดชอบชีวิตคนในครอบครัวเหมือนชีวิตบ้างไหมความตื้นตันใจของความเป็นแม่ถ้าไม่เคยเป็นอย่าแสดงความคิดเห็นภาวะความเป็นแม่บางทีมันมีเหตุผลที่ทำให้เขาท้องเองไม่ได้และที่ฉันยืนอยู่หน้าห้องไม่ได้ยืนรอถ่ายคลิปเลยความตั้งใจคือฉันต้องเข้าห้องคลอดไปถ่ายคลิปลูกชายฉันด้วยซ้ำแต่เด็กเกิดก่อนกำหนด3 อาทิตย์ขับรถจากกรุงเทพไปชัยภูมิคนเดียวพวกคุณคิดว่า10 นาทีถึงหรอ400 กิโลหยุดดราม่าพวกที่เกิดมาไม่มีคนรักฟังให้ดีในห้องคลอดน่ะน้องสาวแท้ๆของฉันฉันเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังแบเบาะและที่เขากำลังเบ่งออกมาน่ะนั่นก็คือลูกของฉันน้องฉันลูกฉันฉันจะซาบซึ้งตรึงใจมันผิดตรงไหนเด็กเขากำลังจะเกิดมาทำไมวะต่อให้เป็นลูกใครแค่กล่าวคำว่ายินดีด้วยนะคุณจะใจขาดหรือไงอย่างไรทางทีมข่าวขอเป็นกำลังใจและขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของคุณลาล่าด้วยนะคะ